สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ที่น่ารักของครูยีนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูยีนค่ะ ในวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องที่จะเรียนกันเนี่ยอยู่หน่วยที่สี่ค่ะ ในเรื่องของสถิตินะคะ สถิติหรือ statistics นะคะ เป็นตัวเลขที่แสดงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งค่ะ สถิตินะคะประกอบด้วยกระบวนการที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูล สอง การจัดการข้อมูล สาม การวิเคราะห์ข้อมูล สี่ การแปลความหมาย และ ห้า การนำเสนอข้อมูลค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ คือเรื่องความหมายของคำถามทางสถิติ และประเภทของคำถามทางสถิตินั่นเองค่ะ เรามาดูหัวข้อแรกนะคะ ความหมายของคำถามทางสถิติค่ะ คำถามทางสถิติหมายถึง คำถามที่มีคำตอบ หรือคาดว่าจะได้รับคำตอบมากกว่าหนึ่งคำตอบ ตามสภาพความเป็นจริง หรือคำถามที่ถามความคิดเห็นของผู้ตอบแต่ละคนนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นคำถามที่เรารู้ว่าเราเนี่ยจะได้รับคำตอบของมันเนี่ยมากกว่าหนึ่งคำตอบแน่นอน แล้วก็เป็นการตอบตามสภาพความเป็นจริงนะคะ หรือว่าการตอบตามความคิดเห็นของคนตอบนั่นเองค่ะ การตั้งคำถามทางสถิตินะคะ จะต้องแสดงให้เห็นส่วนประกอบที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง ระบุสิ่งที่ต้องการศึกษาได้ สอง มีกลุ่มบุคคลหรือสิ่งที่จะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลที่หลากหลายค่ะ สาม สามารถคาดการณ์ได้ว่าคำตอบที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมีความแตกต่างกัน เรามาลองดูตัวอย่างนะคะ หนึ่ง อัตราส่วนที่เหมาะสมในการทอดผักหรือผลไม้แต่ละชนิดควรเป็นอย่างไร อ่า เราดูตามส่วนประกอบสำคัญข้อแรกค่ะ ระบุสิ่งที่ต้องการศึกษาได้ นี่เราก็สามารถระบุได้ก็คือ เราต้องการรู้อัตราส่วนที่เหมาะสมในการทอดผักหรือผลไม้ นี่เราระบุสิ่งที่ต้องการศึกษาได้ สอง มีกลุ่มบุคคลหรือสิ่งที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลที่หลากหลาย ก็คืออัตราส่วนที่เหมาะสมในการทอดผักหรือผลไม้นี่ก็มีความหลากหลายนะคะ คือสองชนิด แล้วก็ระบุกลุ่มบุคคลที่เราต้องการศึกษา สาม สามารถคาดการณ์ได้ว่าคำตอบที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมีความแตกต่างกัน อ่า ข้อนี้ก็สามารถคาดการณ์ได้นะคะ เพราะว่าอัตราส่วนที่เหมาะสมเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน ทั้งของในการทอดผักและก็ผลไม้เลยนะคะ ข้อสองค่ะ สุขภาพของคนไทยเป็นอย่างไร อ่า เราระบุสิ่งที่ต้องการศึกษาได้แน่นอนก็คือเรื่องของสุขภาพของคนไทยนั่นเอง สอง มีกลุ่มบุคคลหรือสิ่งที่ต้องการเก็บรวบรวมข้อมูลที่หลากหลายมาก ก็คือสุขภาพของคนไทยเนี่ย ซึ่งมีหลายคนมากเลย แล้วก็ต้องเก็บรวบรวมข้อมูลหลายอย่างเลยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของคนไทย สาม สามารถคาดการณ์ได้ว่าคำตอบที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมีความแตกต่างกันแน่นอน เพราะว่าสำสำหรับร่างกายของแต่ละคนเนี่ยก็มีความแตกต่างกันแล้วนะคะ ถ้าไปสอบถามเนี่ยต้องได้ข้อมูลที่แตกต่างกันแน่นอน นี่คือการตั้งคำถามทางสถิตินะคะ ต้องดูส่วนประกอบที่สำคัญทั้งสามอย่างนี้ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาลองทำดูนะคะ เราลองวิเคราะห์ดูว่าแต่ละข้อเนี่ยใช่คำถามทางสถิติหรือไม่ ข้อแรกค่ะ นักเรียนคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของห้องม หนึ่งทับสอง คือใคร นักเรียนคิดว่าข้อนี้ใช่คำถามทางสถิติหรือไม่คะ เก่งมากค่ะ มีเพื่อนตอบว่าไม่เป็นคำถามทางสถิตินะคะ เพราะว่ารู้คำตอบที่แน่นอนเพียงคำตอบเดียวเลยค่ะ เพราะว่านักเรียนคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของห้องม หนึ่งทับสอง เนี่ยเราก็มีหลายชื่อ เราก็สามารถตอบได้ว่าเขาคนนั้นคือใคร เพราะฉะนั้นไม่เป็นคำถามทางสถิตินะคะ ข้อสองค่ะ หนึ่งปีมีกี่เดือน ข้อนี้เป็นคำถามทางสถิติไหมคะ ค่ะ ไม่เป็นนะคะ ข้อนี้ไม่เป็นคำถามทางสถิตินะคะ เพราะว่าข้อนี้เนี่ยสามารถตอบได้อย่างชัดเจนว่า หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน ไม่ต้องคาดการณ์คำตอบนะคะ แล้วก็มีข้อมูลที่ไม่หลากหลายนะคะ สำหรับข้อนี้ก็เลยไม่เป็นคำถามทางสถิตินั่นเองค่ะ ข้อสามค่ะ รายได้เฉลี่ยของประชากรไทยในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นเท่าใด ข้อนี้นักเรียนคิดว่าเป็นคำถามทางสถิติไหมคะ เก่งมากค่ะ ข้อนี้เป็นคำถามทางสถิตินะคะ เพราะว่ามีข้อมูลที่หลากหลายมาก มีกลุ่มบุคคลที่หลากหลายมาก แล้วก็ไม่สามารถคาดการณ์คำตอบที่แน่นอนได้ แล้วก็มีคำตอบที่หลากหลายมากเลยค่ะ เพราะว่ารายได้เฉลี่ยของประชากรไทยเนี่ย ก็คือมีความแตกต่างกันแล้วนะคะ ภายในครอบครัวเนี่ยก็มีความแตกต่างกันแล้ว แต่นี่เป็นรายได้เฉลี่ยของประชากรไทยในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลยค่ะ ก็เลยเป็นคำถามทางสถิตินะคะ ข้อสี่ค่ะ นักเรียนในห้องนี้เกิดวันที่เท่าไหร่บ้างค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อสี่เนี่ยเป็นคำถามทางสถิติไหมคะ เก่งมากค่ะ ข้อนี้เป็นคำถามทางสถิตินะคะ เพราะว่าคาดการณ์คำตอบได้มีหลากหลายมากค่ะ เพราะว่านักเรียนห้องนี้ก็มีหลายคนนะคะ มีกลุ่มบุคคลที่หลากหลาย แล้วก็มีคำตอบที่แตกต่างกันด้วยค่ะ เพราะว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยเกิดวันที่ที่แตกต่างกันนะคะ ข้อสี่เลยเป็นคำถามทางสถิติค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูหัวข้อประเภทของคำถามทางสถิติกันบ้างค่ะ ประเภทของคำถามทางสถิติเนี่ยแบ่งออกเป็น สี่ ประเภท ประเภทที่หนึ่งคือคำถามพื้นฐาน สอง คำถามเชิงสรุป สาม คำถามเชิงความสัมพันธ์ สี่ คำถามเชิงเปรียบเทียบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละประเภทนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ประเภทแรกค่ะ คำถามพื้นฐานนะคะ ตัวอย่างคือ ดัชนีมวลกายของนักเรียนในห้องนี้เป็นเท่าใด อ่า ทำไมตัวอย่างนี้ถึงเป็นคำถามพื้นฐานล่ะ ก็เพราะว่าคำถามพื้นฐานเนี่ยเป็นคำถามที่ทำให้ได้ชุดของคำตอบเนี่ยหนึ่งชุด ซึ่งเป็นคำตอบที่ผู้ตอบเนี่ยสามารถตอบได้เลยตามสภาพความเป็นจริง หรือตามความคิดเห็นของผู้ตอบได้เลย อย่างข้อนี้ดัชนีมวลกายของนักเรียนในห้องนี้เป็นเท่าใด ถ้าเราไปสอบถามเนี่ยก็จะได้คำตอบมาคนละหนึ่งชุดเลย แล้วก็สามารถตอบได้เลยตามสภาพความเป็นจริงของแต่ละคนนะคะ ประเภทที่สองค่ะ คำถามเชิงสรุป ตัวอย่างค่ะ นักเรียนในห้องนี้มีดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์สมส่วนมีจำนวนกี่คน อ่า ทำไมถึงเป็นคำถามเชิงสรุป ก็เพราะว่าเป็นคำถามเพื่อหาข้อสรุป เป็นภาพรวมที่ต้องใช้คำตอบต่อจากคำถามขั้นพื้นฐาน เพื่อนำมาจัดจำแนก คำนวณ หรือวิเคราะห์ก่อน จึงสรุปตอบเป็นภาพรวมได้ ตัวอย่างเนี่ย นักเรียนในห้องนี้มีดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์สมส่วนมีจำนวนกี่คน อ่า ถ้าบอกว่ามีจำนวนกี่คนเนี่ย แปลว่าเราต้องนำมาคำนวณหรือว่าวิเคราะห์ก่อน จึงจะตอบเป็นภาพรวมได้ เราต้องหาดัชนีมวลกายของนักเรียนในห้องนี้ของแต่ละคนก่อน แล้วก็มาดูว่าแต่ละคนเนี่ยมีใครบ้างที่สมส่วน มีจำนวนเท่าใด จึงจะสรุปได้ ข้อนี้เลยเป็นคำถามเชิงสรุปค่ะ ประเภทที่สามค่ะ คำถามเชิงเปรียบเทียบ จำนวนนักเรียนในห้องนี้ ที่มีดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์อ้วน มากกว่าจำนวนนักเรียนที่มีดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์ผอมใช่หรือไม่ อ่า ทำไมถึงเป็นคำถามเชิงเปรียบเทียบล่ะ เพราะว่าเป็นคำถามที่ต้องใช้คำตอบจากคำถามพื้นฐานอย่างน้อยสองชุด นำมาจัดจำแนก คำนวณหรือวิเคราะห์เปรียบเทียบกัน เพื่อหาข้อสรุปนั่นเองค่ะ มีคำถามพื้นฐานอย่างน้อยสองชุดก็คือจำนวนนักเรียนในห้องนี้ที่มีดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์อ้วนอ่าเราต้องรู้นะคะสำหรับเกณฑ์อ้วน แล้วก็จำนวนนักเรียนที่มีดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์ผอม เราก็เลยมีคำถามพื้นฐานอย่างน้อยสองชุดรวมในข้อนี้ แล้วก็นำมาวิเคราะห์เปรียบเทียบเพื่อหาข้อสรุป ก็คือเปรียบเทียบตรงมากกว่านี่เอง ตรง keyword คำว่ามากกว่านี่คือการเปรียบเทียบนะคะ ข้อนี้เลยเป็นคำถามเชิงเปรียบเทียบนั่นเองค่ะ ประเภทสุดท้ายค่ะ คำถามเชิงสัมพันธ์ ดูตัวอย่างค่ะ จำนวนนักเรียนในห้องนี้ที่มีดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์ปกติ กับจำนวนนักเรียนที่มีดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์ผอม มีความสัมพันธ์กันหรือไม่ อ่า ดูจากคำถามก็จะมี keyword คือตรงคำว่ามีความสัมพันธ์กันหรือไม่ ตรงนี้นะคะ ทำไมถึงเป็นคำถามเชิงสัมพันธ์ ก็เพราะว่าเป็นคำถามที่ต้องใช้คำตอบจากคำถามพื้นฐานอย่างน้อยสองชุด เพื่อค้นหาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลนั้นๆ อย่างน้อยสองชุดก็คือชุดแรก จำนวนนักเรียนในห้องนี้ที่มีดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์ปกติ นี่คือคำถามพื้นฐานชุดแรก ส่วนชุดที่สองก็คือจำนวนนักเรียนที่มีดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์ผอม นี่คือคำถามพื้นฐานชุดที่สองนั่นเอง เรามาค้นหาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลสองข้อมูลนี้ ก็คือเป็นคำถามเชิงสัมพันธ์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะไม่ยากเลยนะคะสำหรับเรื่องความหมายของคำถามทางสถิติ และประเภทของคำถามทางสถิตินั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูต้องขอขอบคุณนักเรียนชั้นม .หนึ่ง เป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ตั้งใจดูคลิปวิดีโอของครูจนจบ และก็อย่าลืมนำความรู้นะคะ ไปใช้ในการทำใบงานของครูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ